เสน สินรินทร์ สเตชั่น
คุณแม่โอ้
ตั้งแต่อยู่ระยองแล้วเนี่ยติดตามน่ะ
โอ้ ครับ
จะไปอยู่กับลุงพลอยู่กกอกก็ติดตามตลอดถึงทุกวันนี้
ครับขอบ
ที่ อ่านคอมเมนต์หรือเปล่าชื่อวีรวรรณวงศ์เพิ่ม
อ๋อ อ่านอยู่ครับแม่โอ
นั่นแหละนี่แหละบว้กใช่ไหม
ครับ อื้อฮือตัวจริงเสียงจริงครับขอบคุณมากเลย
ในในทางบวกเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยวีรวรรณตัวจริงน่ะในทางบวกเอาในทางบวก
ครับ ครับ
ครับผม
เขาว่าให้แกนะเราว่านิสัยแกดีทำไมไปว่าแกอย่างนั้น
ครับ
ครับ
เราดูคนออก
ครับ
<chuckles>
คุณ คุณแม่มาจาก มาจากที่ไหน
อยู่อยู่นี่ค่ะ
อยู่มุกดาหาร
อยู่นี่เลยเนาะ
อยู่คำชะอีจ้ะ
ครับ
โอ้โฮ
ครับ
ติดตามมาตั้งแต่ในแรก ๆ เลยนะ
ตั้งกกอกตั้งแต่น้องชมพู่
ตั้งแต่ที่กกอกอืม
วันแรกก็ติดติดมาตลอดแล้ว
อืม
ครับ
จนจนจนมือถือเนี่ยหมดแบตอ้าว
โอ้โ
โอ้โฮ
ชาร์จแล้วค่อยหยุด
ฮ ครับ
อืม
ต้องขอบคุณมากนะครับนี่
ไหนไหนไหนคะคุณอะไรคุณมนคนสวย
เอฟซีตัวยง อ๋อ น้องมนต์นู่นครับ ชุดสีม่วง
ไหนทำไมเหมือนตุ๊กตาจังเลยดูหน้าหน่อยสิ
ๆ นะครับผม <laughs> นั่นแหละครับ
อ๋อ
ชุดสีม่วง
โอ้ ทำไมดูตุ๊กตายังเจอคุณนุวะนะคุณนุทำไมคุณมนเหมือนตุ๊กตาจังเลยนะวะ
<laughs>
<chuckles>
ตัวเล็กครับ <chuckles>
อุ้ยดีใจจังเลยทีนี้ยืนให้ดูหน่อยสิหุ่นน่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ฮะ
อ๋อ
หุ่นน่ะยืนให้ดูหน่อยสิ
นี่นะครับ
<laughs>
เอ้าไม่ทีนี้
พี่น้องเอฟซี
เออ
นะครับ
อีตอนปีนไฟไฟแรงสูงน่ะ
คุณแม่จาก จาก
อ๋อ
ตอนย้าย
คำ
ครับ
องค์ปู่น่ะโอ้ยใจฉันจะ
ชะอี นะครับ
ใจจะขาดใช่ไหม <chuckles>
ใจฉันจะขาดเนี่ย
ครับ
โอ้ยถ้าก็ยังต่อว่าให้แกโอ้หาไม่หาไม่มีอีกแล้ว
ช่วง อืม
เออคิดยังไงก็
คนจริงใจอย่างนี้หาไม่มีอีกแล้ว
ช่วงที่เคลื่อนย้ายองค์ปู่ใช่ไหมครับ
เออ
ใช่
ครับ
อ๋อ ตอนนั้นคุณแม่ก็ติดตาม
นั่นแหละ โอ้ก็ติดตามตลอดทุก
<chuckles>
ตั้งแต่ช่วงเคลื่อน
อย่างรู้หมด โอ้คุณแม่จินตนาเนี่ยใส่ชุดขาวเดิน
ใช่ ครับ
ฉันฉัน ยูทูบเข้ามาแต่ละคนจะจะดูออกนะ
ครับ
คนนี้มันเป็นอย่างนี้อีกคนนี้เป็นมันมันก็ไม่เกินการคาดของเรา
อืม
ครับ
ครับ
เราดูนิสัยไงไม่ใช่เราเซนน้อย
อืม
<laughs> ขอบคุณมากครับคุณแม่ขอบคุณมากนะครับ
คุณแม่น่ารักมากนะครับนี่
ครับน้องมนต์ก็ชุดสีม่วงนะครับแม่
ไหนคุณมน
เนี่ย เดี๋ยวเราไปตามติดคุณแม่นะครับ
นี่นะครับนี่แม่
วันนี้หลังจากที่คุณแม่มาเจอเหตุ
ทำไมเหมือนตุ๊กตาจังเลย
มาจากคำชะอี
นี่นะครับ โอ้ ติดตามเลย
สาธุสาธุ
เออ
นะครับ คุณแม่มาก็เป็นกำลัง
ติดติดติดตามตั้งแต่อยู่
ดีใจดีใจ
ใจ
ระยอง
ค่ะ
นะครับ
เนี่ยติดตามตลอดเนี่ย
คุณแม่อยู่ไกลบ่จ้าเนี่ย
อยู่คำชะอีค่ะ
โอ้ย
ติดตามตลอดเลยเนี่ยเห็นย้ำไหนโอ้ยมันคือตุ๊กตาแท้ยังว่าคืองามแท้สนดอกอยากเห็นตัวจริงได้ก็เลยมาเมื่อนี้ขับรถมาเองที่จะคำชะอีเนี่ย
โอ้ขับรถมาเอง
โอ้โฮขับรถมา
เพิ่งมา
ด้วย
เอง
ถึง
โอ
น้อง้มาติดธุระเราก็เหยียบมาเอง
ย
ครับ <chuckles>
จอดรถ
โอ้ยค่ะ
มีมีที่จอดพอดีเลยเทวดาท่านจัดให้
โอ้
อ๋อ
ย
แต่จริงๆเรามีที่จอดพอดีเลย
อืม ครับ
จ้าจ้า
ถ้าไม่งั้นก็ได้ขับไปเรื่อยๆก็ไม่ได้มาคุยอย่างนี้หรอก
ซาบซาบซึ้งในน้ำใจคุณแม่มาก
นี่จริงๆชื่ออะไร วีรวรรณวงศ์เพิ่มน่ะคอมเมนต์น่ะ ชื่อวีรวรรณวงศ์เพิ่มน่ะ ได้อ่านไหม ได้อ่านไหม
ๆไม่ค่อยได้ไลฟ์สด
ได้อ่านไหม
เจออยู่คุณแม่ทักทายบ่อย
นี่แหละตัวจริงบางทีพูด
อืม
บางทีพูดแรงๆแล้วก็ ลบออก
ถูก <laughs>
ไม่กล้ากด
อืม
กลัวจะโดนกลัวจะโดนซองขาว
ครับ คุณแม่จากคำชะอี
ไหมคะ
คุณแม่วิ
ไม่ไม่ก็ได้นะ
วิลาวัลย์ใช่ไหมแม่วิลา
คุณแม่มาจากคำชะอีนะครับ เดินทางมา
แม่จากคำชะอีนะครับ วันนี้มาเจอ
จ้า คนไม่ให้เข้าหรอก
ค่ะขอบคุณใน
ยูทูบ
จ้ะ
น้ำใจ
นะครับ วันนี้ก็
ไหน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 ใครบอกเจ้าเลข
รู้สึกตื่นเต้นนะฮะ
ค่ะ
ไหน
ค่อยบอกเจ้าแล้วน่าจะอยู่
ไหน
น่าจะอยู่ข้างในค่ะ
น่าจะเข้าไปข้างในแม่ครับ
เราเข้าไปได้แต่ว่าขึ้นศาลไม่ได้ใช่ไหม
ครับครับ
ใช่ไหมเราขึ้นศาลไม่ได้แต่เข้าไปข้างในไม่ได้
ก็ก็คือเขาอยู่ข้างนอก
ได้ พี่เคยเอารถมาจอดอยู่ตอนนี้มาขึ้นศาลเรื่องไอ้กิจการมรดกจะขายรถ
อ๋อ ครับ ครับ อืม
ว้ายหายไปหนึ่งใบแล้ว
โอเคนะฮะ นี่คือคุณแม่ดีใจมาก นี่วันนี้เจอเจอยูทูบเบอร์หลายๆช่องด้วยกัน
จ้า
ที่คุณแม่รู้จักมีช่องไหนไหม มี
ช่องแอนช่อง อะไร อะไรอะไรน่ะคุณน่ะไอ้นั่นอันนั้นเจอบ่อยคุณหนิงหนิงเมเดน่ะเจอบ่อยเจอที่กกอก
<laughs> อ๋อ ครับผม อ๋อ
แล้วก็อีกอีกทีก็มาเจอที่ร้านอาหารลุงพลป้าแตนนี่เจอบ่อย
ครับ อืม
ป้าแตนเขายิ้มสวยนะ
อืม
เขายิ้มสวยมากเลยป้าแตนน่ะ
ครับครับ
เราบอกเขาป้าแตนยิ้มสวยมากเลยป้าแตนยิ้มบ่อยๆนะ
ครับ
เจอแกทีไรเราติดใจรอยยิ้มของป้าแตน
อืม ครับ
อุ้ย
โอเค คุณแม่
เทคนหมดเลยไหน
นี่
หาช่องก่อน
หาช่อง
หาช่องที่รู้จัก
คุณแม่หาช่อง
หาช่องที่รู้จักทาง
เบสเอ่อ ช่างตั้มพอลลี่
ไหนไหนช่างตั้ง
ช่างตั้ม ช่างตั้ม รายงานตัว
อ๋ออัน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 
ช่างตั้มครับช่างตั้ม
นี่นี่นี่ นี่เสือใช่ไหม
เสือพาไป
เสือพาไปเหรอคุณเสือ
ครับ ครับผมเสือพาไป คุณแม่ชี้
ไหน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 ช่างไหนช่างตั้มไหนไหน
ชี้ช่องเลย ช่างตั้มหาช่างตั้มหาช่างตั้ม
ไหนคุณพอลลี่
พอลลี่ครับ คุณพอลลี่ครับพอ
นี่นี่นี่พอลลี่
แอดพอลลี่พอลลี่
พอลลี่ใช่ไหมสวัสดีค่ะ เงียบเงียบ
คุณแม่ตามหายูทูบเบอร์
เงียบจะมาดูจะมาดูตัวเป็นๆ
คุณแม่แม่ดูช่องตัวเป็นๆว่าดีดีใจฮะ
อันนี้ยายอะไร ฮะ
ฮันนี่ ยายฮันนี่ ยายฮันนี่
อ้าว อันนี้เสือ
เสือพาไป
เสือพาไปเนี่ยเนี่ยดูตลอดเลยโอ้ย
แดง
ฮะ
แดง Channel
จ้าเองเนี่ย
แดง Channel
ไอ้ป้าขายผ้า
แอน ป้าขายผ้าป้าคำ
ป้าขายผ้า
ป้าคำใส
สวัสดีจ้าป้าคำใสขายผ้าสวัสดีจ้า
ป้าคำใส ครับ
แฟนเงียบแฟนเงียบ ดูตลอดตั้งแต่อยู่กกอก
นี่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 ครับ
สวัสดีค่ะ
ใคร ใครเอ่ย
ป้าซอ Channel
ใครเอ่ย
อะไรเนาะ
ช่องป้าซอ Channel ค่ะ
ไอ้ที่ที่ว่าอยู่กกอก
จ้า
ที่ว่าที่เราเขาไปร้องอันนั้นนี่เหรอ ที่ว่าถูกร้องว่าอันนั้นอันนี้เหรอว่าไปบุกที่นั่นเหรอ รู้หมดนะเนี่ย
แม่ออฟ
ฮะ
แม่ออฟ แม่ออฟ
อ่ะคุณนายผู้ใหญ่บ้าน
อ่า
ใช่ไหม
นี่ค่ะผู้ใหญ่บ้าน ท่าน
นี่
คุณนายผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม
ท่านเปาท่านเปา ท่านเปา
อ๋ออันนั้นอันนั้นปาวุ้นจิ้น
มาดู มาดูยูทูบเบอร์ตัว
คุณนายผู้ใหญ่บ้านปาวุ้นจิ้น
เป็นๆ
เห็นหมดแล้ว
เจอลุงจิมหรือยัง
ลุงจิมเห็นบ่อยไหม
อ๋อเนอะ
เห็นบ่อยเนี่ย เห็นบ่อยลุงจิมเนี่ย ที่ร้านอาหารก็เจอตอนนั้นไปกินข้าวเขาลุงคน
ท่านผู้ชมมียูทูบเบอร์อายุเกือบร้อยปีนะครับท่านผู้ชมแกยังมานะครับ
แม่แม่ช่องนี้เหรอ
ยังมา สวัสดีครับ
ช่องเนี้ยโอ้ ขวัญใจ ขวัญใจ
เพลงเพราะเพราะ
น้องเมงว่าโอขอบพระคุณมากครับผม
มันเซฟวะ
ครับผม
เซฟเซฟ
ร้องเพลงคือมวนนี่
โอ้ยบอ
อันอันสุดท้ายนี่อันว่าวันที่สามสิบอย่างน่ะ
อ๋อยี่สิบ
อีหลีหรอเพลงมวนอีหลี นี่
ครับ
อันนี้นี่สิว่าอีเดสอะ
มา
เสน สินรินทร์
อาจารย์ศิลป์ ว่าคุณคุณน่ะ
อยู่แต่ยังบ่
อาจารย์ศิลป์
คุยตั้งนาน
คุยตั้งนานเสียง
คนบ้านไหนนี่
เสียงไทยลืมวน
แม่คนบ้านไหน
อยู่บ้านคำสะอีค่ะ
บ้านคำสะอี
ค่ะ บ้านคำสะอี
มาอย่างนี้
มานี่แล้วมาส่องเบิ่ง เอฟ ซี ตัวเป็นๆ
อ๋อ
เบิ่งยูทูบเบอร์แม่เบิ่งยูทูบเบอร์
เบิ่งยูทูบเบอร์ เบิ่งไอ้เบิ่งแล้วไปนั่งเป็นไปแล้วไปชาติ
เราไปนั่งเลยนั่งแทนเนาะอืด เอาขอนั่งก่อนอืดอ่า พูดกันบอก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 คุยกันอยู่ไม่รู้อาจารย์สิ โอ้ยแปลก คุยกันจนวิน
จำได้ชื่อช่องอยู่
เออจำหน้าได้แต่นึกชื่อไม่ออกโอ้ยปากคำใสก็อุกอังเลยเด้อ
ก็เป็นบรรยากาศของความรักความอบอุ่นนะฮะวันนี้นะครับ
แต่ว่า อ่า บางครั้งนะจำหน้าได้แต่จำชื่อไม่ได้
ครับผมครับ
ไปซื้อหาน้ำเย็นอยู่กกอกนะ
จ้าขอคอ มือนี่กับนี่กระโปรงกระปางมาอยู่ได้
มาขายอยู่นี่บ่
โอ้ไปอยู่ในรถแล้วเนาะผู้ใดสิมาขาย
ไปสามสี่เทือกกอกเลยพอ
ไปไปไปอ่าล้านปูไป
อ๋อ
บ่ไปบอก
มาให้ไปอันมีรถมีรถตู้สิพาไปอยู่อันเมื่อวันที่ ที่เพิ่นบวงสรวงเมื่อกี้นั่นเบิ่งตลอด
คือบ่ไป
นี่ก็คือบรรยากาศ นี่ลุงต้อยลุงต้อยเจ็ดสิบสองปีแล้วโอ้โหสุดยอดเลยนะครับเป็นยูทูบเบอร์
มารอบนี้แกสั่นนะ
อืม
เป็นสั่นๆนะลุงต้อย
สั่นเดี๋ยวเดี๋ยว รอแล้วไปลงยังไม่สั่น
ครับนี่ช่างตั้มนะครับ คนเก่าเจ้าเดิม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับทุกท่านนะ
มันมันไม่น่าดูอ่ะ
ไม่
ถูกนะ
เออ
อย่าให้เราดู
เหมือนกันเลยจิโก
มันไม่เหมาะมันไม่เหมาะไม่เหมาะเลย
มันไม่เหมาะ
หนึ่งหนึ่งที่
มองว่านะในในความคิดผมผมมองว่า อย่างหนึ่งมันก็เป็นมันก็เป็นผู้ใหญ่อ่ะ
ครับ
อีกอย่างมันก็
อืม
มันยังไงล่ะผมก็ดูประวัติมันมามันก็เป็น
แล้วกับพี่นาทีก็คุยกันว่ามันมันไม่สมควรที่จะเอามาให้เนาะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งถ้ามันอยู่ฝั่งเราอ่ะมันอาจจะมีสองแง่ว่าให้เพื่อเขาเรียกว่าอะไรครับ
แก้เคสแก้เคสสะดอก
แก้เคสนะมีแก้เคสแก้อะไรแต่ว่า อันนี้เขา เขาอยู่ฝั่งโน้นนะเขาแบบด่าเขาว่าเรามาตลอดแล้วเอาอะไรแบบนี้มาให้มันมันดูแล้วมันก็มันอยากเอาออกอ่ะ
ครับ
นะใจผมก็อยากจะเอาไปควบหัวเขาด้วยซ้ำ
ที่เราไปให้ตำรวจเราไม่ลักทรัพย์นะเราไม่ลักทรัพย์นะครับเราไปให้ตำรวจ
ให้ตำรวจแล้วใช่ไหม
ให้ผู้การเลยครับให้ผู้การแล้วให้ผู้การออกมาดูหน่อยว่าแบบนี้คืออะไร ซึ่งเรามองแล้วคุณจะมาอ้างว่าอ้างว่าให้ด้วยความหวังดีไม่ใช่พวงหรีดมันพ่องให้ความหวังดี
อืม
สัตว์นะครับเมื่อกี้ผมเลยเอาใบไปให้ผู้การ ผู้การเลยออกมาคุยออกมาไล่นะครับก็เราไม่อยากจะมีเรื่องมีราวนะครับเราแล้วคุณมาดีเราก็ดีด้วยแล้วคุณมาไม่ดีเราก็ไม่โอเคเหมือนกัน
ครับ
นะครับมันมี เอฟ ซี หลายคนก็ไม่โอเคเรื่องนี้ซึ่งโทรมาผมเยอะมากซึ่งคุณทำแบบนี้นะครับลุงกูยังไม่ตายนะครับคนที่ตายคือมึง ถ้ามึงยังไม่เอาออกนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามาออกไม่ใช่มีเจตนาที่ไม่ดีจะไปแจ้งความก็ไปแจ้งไม่ได้กลัวนะครับเพราะว่าถ้ามึงแจ้งความลุงก็แจ้งความมึงเหมือนกัน นะครับเขาหาหมิ่นเหมือนกันอย่าคิดว่าทำอะไรมึงมึงจะทำอะไรเหนือกฎหมายไม่ใช่ นะครับเราดูแล้วมันไม่ถูกต้องนะครับถ้าคุณมาดีเราก็โอเคแต่ถ้ามาเฮี้ยๆก็ต้องโดนเฮี้ยๆกลับเหมือนกันนะครับก็ฝากคิดด้วยวันนี้เป็นวันที่ดีผมก็ไม่อยากจะมีเรื่องอะไรมากมายไม่อยากจะสร้างปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าลุงก็เตือนไปเมื่อกี้นี้ว่าอย่ามีเรื่องนะพี่ ก็คุยกับลุงอยู่นะครับเราแค่เอาป้ายออกชื่อออกมันเป็นชื่อลุงเรา
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมว่าที่โกก็เลยไปเอาออกพี่ตรงไหนอ่ะใช่ไหมครับแล้วผมมาออกผมให้เจ้าที่ลักทรัพย์เหรอ ลักทรัพย์ผมจะให้ผู้การทำไมผมใส่คลิปหมดแล้วเนี่ยคลิปมีอยู่เนี่ย นะครับผมลักทรัพย์ตรงไหนอ่ะเพราะผมลักทรัพย์ตรงไหนอ่ะ ถ้าคิดว่าลักทรัพย์ก็ไปแจ้งความมานะครับเพราะว่าเราเอาใบตรงนั้นไปให้ผู้การตำรวจข้างใน ว่าไม่สมควร นะครับถ้าผมไม่โกรธไม่ทำใครทำมันมีใครกล้าทำไหมล่ะ มีใครกล้าทำไหมล่ะก็ไม่มี ซึ่งผมเห็นแล้วผมปวดใจครับผมปวดใจแทนลุงไปแทนป้าผมผมปวดใจแทน เอฟ ซี ที่เห็นภาพพวงหรีดตรงนี้มาอยู่หน้าศาล ซึ่งใครๆเห็นก็ปวดใจนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่รักลุงรักป้า ถ้าใคร เอฟ ซี ทนได้นะครับ เห็นชื่อลุงป้าอยู่ในพวงหรีด ยอมไม่ได้ไหมครับ
ครับ
ก็ผมก็ยอมไม่ได้นะครับผมก็เลยเอาออกให้ให้ตำรวจนะครับถ้าคิดจะไปแจ้งความก็แจ้งความไม่ได้กลัว ฟ้องมาฟ้องกลับนะครับ เอฟ ซี ท่านไม่ไม่ต้องห่วงวันนี้เรามาเนี่ยเราอยากจะมาแบบสันติ เราไม่อยากจะมามีเป็นเรื่องมีเรื่องอะไรแต่เขาเราเข้าใจว่ามันหิวแสง คนแม่งหิวแสงนะครับผมเข้าใจ ในเมื่อหิวแสงให้แสงไปหน่อยนึงนะครับให้แสงไปนิดนึง นะครับก็สไตล์เขาโวยวายนะครับเหมือนเดิม นะครับใหญ่ไอ้พวกไอ้พวกที่เสียงดังท่อดังรถวิ่งเนี่ยนะครับเห็นมาเยอะ เพราะฉะนั้นก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับ
ขอบคุณคุณกัญญาณัทด้วยนะครับ
ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับก็ส่วนคดีลุงนะครับยังเหลืออีกสองสองชั่วโมงสองชั่วโมง นะครับสามชั่วโมงนะครับไม่ยาวเราอย่าเพิ่งไปเฮไปอะไรกันให้เกียรติศาลนิดนึง นะครับเพราะว่า
ความสงบไว้
ความสงบไว้เดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวเขาแจ้งในกลุ่มเอง นะครับเดี๋ยวทนายออกมาแถลงเองแต่ผมได้ข่าวมาว่าอีกสองชั่วโมงสามชั่วโมง
อืมครับ
นะครับเราก็ปวดอยู่ของเราของเราอย่าไปหาเรื่องกันเราอยู่ของเราอย่างนี้นะทีนะครับมันก็อยู่ของมันนะครับเห็นไหมครับเราอยู่ของเรานะครับแต่ว่าก็ให้ให้พื้นที่สื่อเขานิดนึงให้การจราจรเขานิดนึง เพราะการจราจรเดินไปเดินมาก็
ขอบคุณพี่อุไรวันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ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 นะครับก็ถ้ามาดีก็ดีอ่ะถ้ามาดีโดนตีนนะครับผมบอกไว้เลยนะครับ ผมประกาศตรงนี้เลยนะครับ เรามาตรงนี้เราต้องให้เกียรติศาลเราไม่ใช่แล้วเรามาไม่ให้เกียรติศาลนะครับ คือคุณมาทำแบบนี้มันมันเหยียบหัวใจ เอฟ ซี พอตอ ที พี ทุกคนถูกต้องไหมครับใครเห็นด้วย
ครับครับโอเคโอเค
ซึ่งถึงจิโก้กับผมจะโดนคดีไม่กลัวครับเพราะว่าผมคิดว่าผมทำสิ่งสิ่งถูกต้องจริงไหมจิโก้
เราก็ป้องกันสิทธิ์ของเรา
เราป้องกันสิทธิ์ของเรานะครับผมใครนะครับลุงยังไม่ตายนะครับแล้วคุณเอาพวงหรีดมางี้ผมไม่ยอม
อืมใช่
ครับเมื่อคืนนี้ถ้าไปหาผมโรงแรมโดนนะครับผมบอกนี้เลยครับเมื่อคืนนี้แต่ผมก็ให้ให้เกียรติลุงให้เกียรติป้าลุงป้าไม่อยากให้มีเรื่อง
ครับใช่
ครับรอให้
เสมอนะ
แกพูดกับผมเสมอเมื่อกี้ก็พูดกับผมเมื่อกี้รถลงมาจากศาลก็บอกว่าพี่ใจเย็นนะเราจะผ่านจุดนี้แล้วนิดเดียวอดใจไว้ก่อนลุงแกเตือนสติผมตลอดนะครับเมื่อกี้ลุงก็เตือนสตินะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจลุงป้าอีกสองชั่วโมง
คนที่ดูไลฟ์สดอยู่นะฮะดูคลิปย้อนหลังให้เราด้วยนะครับ
เราเราเราอยู่ในเราอยู่ในมุมของเรานะครับเราอยู่ในพื้นที่ของเราเราจะไปรบกวนสื่อเขาเราเป็นยูทูบเบอร์สายลุงเราก็ต้องให้ภาพออกมาดีเนาะไม่ใช่ไปอยู่เฮอะไรกับเขาเราเรารู้แล้วเมื่อกี้ผมก็ยังงงอ่ะพี่เบิ้มเพิ่งเดินลงมาพวกพี่เฮกันแล้วพี่เบิ้มยังขึ้นศาลเลยพวกพี่เฮกันแล้ว
นะครับ
ศาลก็ยังไม่ขึ้นบัลลังก์
ศาลยังไม่ได้ขึ้นบัลลังก์เลย
อาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อน
ไม่พวกเราก็ไม่รู้อีโนอีเหน่เนาะ
อีกสองชั่วโมงนะครับอีกสองชั่วโมงก็ก่อนเที่ยงแน่นอน
ครับ
เพราะว่าพิจารณาคดีมันต้องของลุงของป้าด้วยสองคดีมันซึ่งซึ่งต้องใช้เวลานะครับไม่ใช่ว่าคดีเดียวนะครับแล้ววันนี้คดีเยอะคดีเยอะนะครับก็นะครับใจเย็นครับตอนนี้สื่อก็ปักหลักอยู่ถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวแจ้งออกออกมาแจ้งนะครับตรงนี้แถลงการที่เดิมเราโรงแรมเดิมเรา
ครับ
นะครับ
ก็น่าจะช่วงประมาณช่วงบ่ายเนาะ
ช่วงบ่ายครับช่วงบ่ายนะครับหิวข้าวหิวปลาตามสบายนะครับวันนี้ไม่มีโรงทานเหรอโอ้วันนี้ออกมาจะหาโรงทาน
ไม่พี่ไม่รู้อยู่ที่อยากกินข้าว
เบาหวานจะขึ้นครับเมื่อกี้โอ้โหใจเต้นตุ๊บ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 ก็ฝากด้วยครับก็ฝากด้วยครับการที่ผมไปเอาป้ายลุงป้าออกผมไม่สบายใจ
ตอนนี้ก็เชื่อว่าพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยก็เข้าใจแล้วก็ความรู้สึกแล้วก็อยากให้เป็นแบบนี้ด้วยนะเพราะว่ามันมันดูแล้วเนี่ย
คือคุณไม่เกลียดคุณไม่คุณไม่ชอบลุงไม่ชอบป้าไม่ว่าแต่อย่าทำแบบนี้
ครับ
ซึ่งถ้าใครทำแบบนี้กับพ่อแม่คุณคุณรู้สึกไง
อืม
ถูกต้องไหมครับ
ใช่
แล้วการทำแบบนี้มันเหยียบใจเหยียบหัวใจ เอฟ ซี พอตอ
ใจทั่วโลกเลยแหละพี่
นะครับเหยียบใจทั่วโลกซึ่งซึ่งคุณคุณหิวแสงนะครับก็เห็นเขาว่ากับท้าผมตัวตัววันนี้ก็จัดให้ครับ
เอาแล้วแล้ว
อ่านี่ก็ไม่รู้เดี๋ยวว่านัดเขา
เดี๋ยวค่อยว่า
เขาจะใจหรือเปล่าพี่
เดี๋ยวให้คดีจบก่อน
ครับ
เดี๋ยววันนี้เจอหมูบินครับ
แล้ว
อุ้ย
แล้วแล้ว
ข้างหมูบิน
ในในส่วนของหลังจากที่ที่ป้ายเนี่ย
ตัวตัวคนอื่นไม่เกี่ยวครับ
ป้ายเนี่ยเอาให้ผู้การแล้วผู้การว่าไง
ป้าผมมาให้ผู้การแล้วผมอธิบายผู้การแล้วว่าผู้การเนี่ยแบบนี้มันสมควรไหมการที่คุณเอาป้ายลุงป้ามาทำอย่างเงี้ยเขาจะไม่ตายผู้การฝากผู้การดูดูนิดนึง
ผู้การ ท่านว่าอะไรบ้าง
อ่าทีมงานไม่รู้ผู้การหรือว่ารองผู้การไม่รู้ครับนั่งอยู่นะ
แต่แต่ท่านว่า
ท่านก็โอเคท่านท่านเอาไปแล้วท่านเก็บเอาเอาไปเก็บรถแล้ว
ครับ
นะครับท่านบอกว่าไม่ต้องกลัวถ้าแจ้งความมาก็ไม่ต้องไม่กลัว เพราะว่าอ่าคนที่แจ้งความคือลุงคุณป้าแจ้งความมัน
อืม
นะครับ ส่วนเราไม่ได้ลักทรัพย์ลักทรัพย์ผมจะดูให้คุณเห็นแล้วลักทรัพย์อะ
อืม
ต้องไหมครับ
ใช่
ผมไม่ไม่ไม่จงใจแล้วคุณก็ถ่ายผมลักทรัพย์ตรงไหนอะ เห็นไหมครับเออ ใช่แล้วมองไม่เห็นเรามองไม่เห็นนี่นะพี่นะพี่บุ๋มนะใช่ไหมครับ
คือเขามีเจตนาไม่ดีตั้งแต่ใน
วินาทีที่โกเดิน
ใน ตั้งแต่เข้ามา
ใจมาก
ก็เราก็อยาก
คิดว่ามีอะไรเกินกว่านั้นใช่ไหม
เฮ้ย
ไม่คือ
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คือพี่พี่พี่เสนเชื่อไหมคือแอน
ใจเย็น
ไม่
อย่าวู่วามครับอย่าวู่วามผมอยากเพิ่งพูดเสร็จเมื่อกี้นี้
รอรอคนน่ะ รอรอคนน่ะ
ขอบคุณพี่มูมูด้วยนะครับสำหรับสติกเกอร์นะครับ
ทำให้เราแบบประทับใจอ่ะ
ครับ
จริง
ช่วงเมื่อกี้เนี่ยพี่แอนก็อยู่อยู่ในเหตุการณ์
กับจิโกเลย
อยู่ใกล้เลยเนาะ
ใช่แอนอยู่ด้านหลังจิโกเลยจิโกเดินเข้าไปปุ๊บถูกใจแอนมากเลยนะจริง
ได้ช็อตนั้นไว้ไหมแอน
ฮะ
ได้ช็อตนั้นไว้ไหม
จริงๆก็
ไม่รู้อยู่ในคลิปไหนไม่รู้ไม่ได้ถ่ายคลิปหรือเปล่าแต่ไลฟ์สดอยู่ค่ะไลฟ์สดอยู่
แต่แต่เห็นได้เห็นช่วงได้ถ่ายอยู่นะเห็นช่วงได้ถ่าย เห็นช่วงช่วงทางพี่นาทีเดินมากับจิโก
รู้สั่งเกมแล้วเหรอ
โอเคนะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้
แต่ไม่มีอันนั้นของผมใช่ไหม
ต้องรอทางนายเพิ่มทางนู้นเจ้าหน้าที่ก็ยังคุมเข้มดูแลความ
ครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามานะครับตอนนี้เราจะเห็นว่าพี่น้องยูทูบเบอร์ของเราก็ได้ ครับวันนี้มาเจอพี่น้อง เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับก็คือคุณลุงคุณลุงเดินทางมาจากที่ไหนครับ
นี่บ้านใหญ่บ้านน้อยอ่ะ
อ๋ออยู่มุกดาหารเลยนะติดตามดูช่อง YouTube
แล้วก็เริ่มต้น
ครับรู้จักช่องไหนบ้างครับ
เออจะเอาช่องไหน
อ่ารู้จัก
ช่อง YouTube
ใช่ครับช่อง YouTube
รู้จักท่านทุกช่องเลย
โอ้มีมีใครที่ลุงจำได้มีใครบ้าง
ที่จำได้ ก็มีเชฟยัน
เชฟยันมาแล้วใช่ไหม
เชฟยันแล้วก็ อะไรวะ
หลายๆคนเนาะ
เยอะเลยหลายคน
ตอนนี้ลุงมาให้กำลังใจลุงพลเนาะ
อ่ามาดูว่าอะไรเป็นไง
ครับ
เพราะว่ามาให้กำลังใจลุงพล
มีความ
มันอยู่ใกล้ๆแล้วก็อยู่ใกล้กันก็มาให้กำลังใจกันหน่อย
ถ้าเรามองในแง่ดีก็คือมันก็จะ
อยากฝากอะไรถึงลุงพลบ้างครับ
นะ
อยากฝากอะไรถึงลุงพลป่าแต๋นไหมครับ
อ๋อ ขอให้ลุงพลโชคดี
ครับ
สู้ๆชนะ
สู้ๆนะครับ คุณลุงคุณลุงเอ่อชื่อ
ลุงต้อย
ลุงต้อยนะลุงต้อย
แต่ว่าลุงพลสามสี่หนเนี่ยที่กกอกอ่ะแล้วก็ย้ายมาไอ้ตรงจำปาดงไม่เคยไป
ไม่เคยไป
ไม่เคยไป
แต่ไปกกอกก็ไปอยู่
กกอกสามหนสี่หนมั้ง
ครับ
สมัยก่อนเรื่องมียูทูบเบอร์รุ่นเก่าแต่เขาออกไปแล้ว
ครับ
สนิทกันดี
อืม
ก็อย่าไปเอ่ยชื่อเขา
ครับ
สนิทกันดีเขาออกไปแล้วออกจากกรมมา
ครับ
แล้วก็มา นี่ก็มีเชฟยันเนี่ย
เชฟยัน
สนิท
อืม
เชฟยันแล้วก็พวกชาติชายพวกตอนน้อยอะไรพวกนี้แต่เขาไม่ได้มาทำ
อ๋อ ครับผม
ที่นี่
ครับ
เขาเป็น
สายนอก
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 ลุงก็เป็นยูทูบเบอร์สายนอก
อ๋อเหรอ
แต่ข้างลุงพล
อืม
ลุงทำคลิปอยู่ทำ
ลุงทำคลิปอยู่
ใช่
ลุงใช้ชื่อช่องอะไร
ชื่อต้อยไลฟ์สไตล์
อ๋อต้อยไลฟ์สไตล์โอ้สุดยอดเลยนะครับ
อ่า ไลฟ์คำว่าไลฟ์สไตล์คือมั่วไปหมด
อืม
ทำหลาย
ไลฟ์สไตล์ก็คือแล้วแต่เรา
เจออะไรก็ถ่ายนั่น
ครับโอ้เก่งมากเก่งมากนะครับ
ก็
คุณลุงต้อยลุงต้อยไลฟ์สไตล์นะครับ
ติดตามช่องลุงด้วย
ครับ
ต้อยไลฟ์สไตล์
ไลฟ์สไตล์เยี่ยมเยี่ยมนะฮะเดี๋ยวจะเข้าไปดูช่องลุงต้อยไลฟ์สไตล์นะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองเข้าไปชมให้กำลังใจนี่ก็เป็น
กำลังใจ
เอฟ ซี ที พี เอฟ ซี ลุงพลป่าแต๋นนะครับลุงต้อยที่เดินทางมาให้กำลังใจอยู่บริเวณหน้าศาลจังหวัดมุกดาหารในวันนี้นะครับ
มานู่นว่านน้อยมานี่เสื้อไว้ยี่สิบกว่ากิโล
ยี่สิบกว่ากิโลมารถอะไรครับนี่
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์โอ้สู้ๆมาคนเดียวใช่ไหม
มาคนเดียว
มาคนเดียวนะครับโอ้นี่คุณลุงยังแข็งแรงนะครับขับมอเตอร์ไซค์โอ้นี่
จำหน้าได้
จำหน้าได้นี่นะครับ
หน้าตาแบบแบบนี้
ครับนี่
แก่แล้วเจ็ดสิบสอง
โอ้โห เจ็ดสิบสองยังทำ YouTube นะฮะเพื่อที่จะพูดคุยกับพี่น้อง เอฟ ซี ในสื่อออนไลน์
เยอะแยะ เอฟ ซี ลุงก็มีสี่พันฝ่า
โอ้โหส่วนมากลุงต้อยเนี่ยทำอะไรมั้งครับ
ทำก็เกี่ยวกับว่าท่องเที่ยวถ่ายนู่นถ่ายนี่ที่ไหนที่สวยลุงก็ถ่ายถ่ายถ่ายแล้วก็ลงให้เพื่อนๆ
ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียว
ใช้เครื่องเดียว
เครื่องเดียวนี่
ตัดต่อเลยอะไรเลย
ตัดต่อตัดต่อเองด้วย
อยู่ตัวนี้ใช้แอป CapCut
โอ้โห
CapCut แล้วก็ KineMaster ตัดต่อ
คุณลุงเรียนมาจากที่ไหนครับ
หัดเอง
หัดเองเลยนะฮะโอ้
ก็ไปดูช่องไอ้อะไรวะเสกสรรใต้ยูทูบ
โอ้โห
ลุงไป เอฟ ซี มันอยู่
สุดยอดเลยลุงต้อยวัยเจ็ดสิบสองเป็นยูทูบเบอร์
ทำทำตามเขาแล้วก็มาเรียนรู้มั่ง CapCut ก็ไปตัดต่อใส่เพลงใส่นู่นใส่นี่
โอ้โหนี่แคป CapCut ที่ผมยังไม่ค่อยได้ใช้เลยนะ
ลองเข้าไปดูช่องลุงนิ่งสนิทไม่มีสั่น
ไม่ถึงว่าไม่มีสั่นก็คือนิ่ง
ไม่มีสั่นโทรศัพท์ลุงนี่มันไม่มีการสั่นนะ
โอ้โหนี่
สามารถทำได้
เหรอครับผมมีเทคนิค
เทคนิคอยู่ในเครื่องนี่
อืม
โทรศัพท์เราสามารถทำให้มันไม่สั่นได้
ไม่สั่นได้ช่วงเวลาเราเราถ่ายเนี่ยก็คือ
ไม่ก็สั่นอยู่แล้ว
ไม่สั่น
ไม่ไม่มีการสั่นใช่ไหมโทรศัพท์แล้วไม้กันสั่นไม่มี
ไม่มี
อ่าลุงก็ถือแบบเนี้ยก็ถ่ายไปเรื่อยอ่ะถ่ายแต่ลุงจะถ่ายสักนาทีสองนาที
อ๋อ
แล้วก็
แล้วมาตัดต่อ
ใหม่แล้วก็ไปต่อแล้วก็
โอ้เก่งมากเลยครับ
ทำเสร็จแล้วก็ไปต่อ
ก็คือหนึ่งนาทีสองนาทีมันก็สามารถที่จะ control คุมภาพได้
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ตรงไหนพอเราต่อเสร็จแล้วตรงไหนไม่เอาแล้วก็ตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้ง
นี่นะครับสุดยอดนะครับ คุณลุงวัยเจ็ดสิบสอง
ก็ทำมาเป็นสิบกว่าปีแล้วนะ
โอ้โห
แต่เพิ่งมาผ่านรายได้เมื่อสองปีแล้ว
โอ้เพิ่งผ่านรายได้ตอนนี้ได้รายได้แล้วนะครับเนี่ย
สองปีที่แล้วได้รายได้มาสองรอบแล้วเงินเข้ามาสองรอบแล้ว
อืม ครับ
ใน YouTube ได้จริง ไม่โกหก
อืมใช่ หลังบ้านลุงก็ทำเองหมด
<laughs> นะทำเอง
อ่า ได้พินได้อะไรก็
ใช่ใช่ได้พินได้เลย
ลุงยื่น ได้หมด
แต่ว่าเรื่องพินเรื่องอะไรนี่มี ลุงก็มานี่ นี่ไอ้อะไรนะไอ้ชื่ออะไรนะ
ดูให้ใช่ไหม
ฮะ
ใครใครดู
นี่
ใครฮะ
นี่นี่
อ๋อนาที
เออไอ้นาทีอะไรเขาเรียกอะไรชื่อ
เน่งหรือพี่เน่งหรืออะไร ที่ YouTube สายลุงใช่ไหม
อ่าอ่า
ที่ที่ดูให้ หรือยังไงฮะ
อ๋อใช่เขายูทูบสายลงเลยสมัยก่อนแต่เขาออกมาแล้ว
อ๋อครับผม
อืมอย่าไปเอ่ยชื่อเขาเลย
ครับ
แล้วก็เขาไม่มีอะไรก็ลงแล้วเขาออกไปเดินดี
ครับผม
อืมมันมีสามสี่คนชุดนั้นจำได้ป่ะ
อืมครับครับ
แน่น่ะ
อืม
เขาก็ไม่มีปัญหากับลุงแต่ที่ออกไปมีโจมตีลุงก็เยอะแยะ
ครับ ใช่
ลุงไม่แยกเลยคือ
ครับ
เราออกไปเราจะไปโจมตีทำไมคนใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาความ อย่างสมัยก่อนนะไปใหม่ๆมีอะไรป้าจำลองป้าถอน
ครับ
ขายส้มตำอยู่ที่กกือกลงไปสมัยนู้น
อ มแสดงว่าไปตั้งแต่นู้นเลย
ใช่ใช่
โอ้
แล้วไปถ่ายนานเกินเนี่ย
เอฟ ซี เอฟ ซี ตัวจริงเลยเนี่ยนี่ ปกติก็คือเวลาถ่ายถ้าคลิปเนี่ยพี่น้อง
อ่า
YouTube ของเรานี้ก็จะถ่ายประมาณสักแปดนาที
เนี่ยแปดนาที
อ่าที่จะสามารถขั้นโฆษณาช่วงกลางอะไรต่างๆนะ
ใช่ ใช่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  แปดนาทีขึ้น
ใช่ก็
แต่ว่าถ่ายมากเกินไปสักสิบไปยี่สิบนาทีมันดูแล้วเบื่อ
ครับใช่ครับก็ประมาณนี้เทค
อย่างลุงส่วนมากลุงจะใช้ สักสี่ห้านาทีเอาหัวท้ายพอโฆษณาลุงไม่เอากลาง
อ๋อ ครับผมหัวท้ายเนาะ ครับ
ลุงลงคลิปแปดนาทีขึ้นลุงตัดทิ้งแล้วกลางไม่เอาไม่ลง
อ๋อ ครับ
เพราะเราเห็นว่าเดี๋ยวคนดูมันจะเบื่อ
ครับ
ของเราคลิปมันแบบลักษณะว่าเราไม่ดังด้วย
อืม
อืม เราต้องไปดูเพื่อนเขาเพื่อนมาดูเราอย่างนั้น
ครับ ดูกันไปดูกันมา
ดูไปดูมาอย่างนั้นแต่
เออ
แต่ว่าคลิปนึงนะ ลุงไปลงนะเอาคลิปไอ้ ไอ้ลาวมาลงนะ
ครับ
ดูเป็นแสน
โอ้โห
รายได้สิลุงถึงต้องรู้ว่าเอ้ย หาวิวแสนวิวนี่มันได้ประมาณ ไอ้สามสิบเหรียญ
อืมครับ
คลิปนั้นนะสามสิบเหรียญพันกว่าบาท
อืม อืม
ก็รายได้แต่อย่างคลิปธรรมดาเนี่ยที่มีร้อยสองร้อย
สุดยอดสุดยอด
ได้มีตังค์
ครับ
สองจุดสามจุด
ครับเป็นจุดเนาะเป็นจุดเป็นจุดสตังค์
สิบจุดนะสิบจุดก็คือได้เหรียญเนี่ยเราคิดอย่างเงี้ย
ครับ อืมโอ้สุดยอดต้องยกนิ้วให้เลยนะฮะ นี่นะครับคุณลุงต้อย
คุณนาทีเหรอคุณนาที
ครับไปทักทายคุณนาทีหรือยังครับลุงอ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทักทายคุณนาที
อ่าโอเคขอบคุณลุงต้อยนะครับไลฟ์สไตล์นะฮะที่ได้เจอเจอนะครับวันนี้เป็น เอฟ ซี อ่าลุงพลป้าแตนตั้งแต่ในช่วงแรกนะครับวันนี้
ช่องอื่นไม่ค่อยชัดก็เลยมาช่องเบานะครับผมก็ขอโทษช่องอื่นด้วยนะครับผมที่ เอฟ ซี มาดูช่องบ่าวนุเยอะนะครับผมช่องอื่นไม่ชัดนะครับ
นี่เดี๋ยว เจ็ดสิบสองแล้วเนี่ย
ก็มาดูช่องบ่าว
เจ็ดสิบสองเนี่ย
การอยู่หน้านะรอกินข้าวจะไปที่
เป็น YouTube เลยนี่
หน้าตลาดกลาง
ตามหาเชฟยันตามหาเชฟยัน
เซเว่นเซเว่น
อ๋อนี่ก็ อีกหนึ่งบรรยากาศที่ให้ท่านได้ชมนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เสน สินรินทร์สเตชัน